สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง สิบสอง ราศีวันนี้ คุณควรจะต้องระวังอะไรใน หนึ่ง เดือนนี้ เรามาฟังคำนายของทั้ง สิบสอง ราศีกันได้เลยครับว่าดวงของคุณนะครับทั้ง สิบสอง ราศีคุณควรที่ต้องระวังเรื่องอะไร มาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับ ราศีเมษครับผมบอกเลยว่าราศีเมษนะครับการปิดใจนะครับเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณมากๆนะครับเพราะคุณปิดใจนะครับไม่รับฟังนะครับเงียบสำหรับสิ่งที่เจอนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆนะช่วงนี้เพราะจะมีคนมาทำร้ายภาวะทางใจของคุณแบบดุเดือดนะครับราศีที่สองครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้เองเนี่ยคุณอาจจะเบื่อกับสิ่งที่เจอนะครับเพราะสิ่งที่คุณตั้งหวังไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังไว้นะครับสำหรับการขอสินเชื่อการกู้นะครับหรือว่าการซื้อของชิ้นใหญ่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับราศีที่สามครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าระวังให้ดีนะครับกับเรื่องเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดนะครับจะมีปัญหาสำหรับคุณนะครับเพราะความเชื่อใจความไว้ใจเขาจะทรยศและหักหลังคุณครับราศีที่สี่ครับราศีกรกฎครับโรคเก่าๆนะครับภาวะทางใจป่วยทางใจนะครับจะมีปัญหาสำหรับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นปัญหาครั้งใหญ่สำหรับคุณเลยทีเดียวราศีที่ห้าครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าการเดินทางทางน้ำจะมีผลต่อคุณโดยตรงนะครับระวังให้ดีอย่าเดินทางทางน้ำในช่วงนี้ครับราศีที่หกครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าภาวะความเสี่ยงนะครับกับสิ่งที่เจอเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆกับการที่เราจะต้องดำเนินการนะครับหรือว่าร้องขออะไรเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นะครับโดยเฉพาะการขอนะครับหรือว่าการหยิบยืมนะครับหรือว่าการขอร้องนะครับผมบอกเลยว่ายังไม่เป็นอย่างที่ใจหวังไว้ครับราศีเจ็ดครับราศีตุลครับจะมีปัญหากับเรื่องของความรักครับแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าหรือเพื่อนเก่าๆนะครับจะกลับมาครับผมแต่การกลับมาในครั้งนี้จะไม่ได้มีผลในทิศทางที่ดีกับคุณนะครับจะทำให้คุณหนักใจครับราศีที่แปดครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าภาวะการเงินมีปัญหาสำหรับคุณครับใครที่มีปัญหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าจัดการให้ดีบริหารให้ดีนะครับเพราะมันจะพ่วงไปอีกห้าเดือนจากนี้เลยทีเดียวนะครับราศีที่เก้าครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าปัญหาสุขภาพนะครับหรือว่าโรคเก่าๆเนี่ยจะวนเวียนเข้ามากับคนในครอบครัวนะครับคนในครอบครัวถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ผมบอกเลยว่าดูแลกันให้ดีนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคเก่าๆเนี่ยทุรนทุรายหรือว่าทุกข์หนักเกิดขึ้นเลยทีเดียวนะครับราศีที่สิบนะครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าตำแหน่งหน้าที่การงานจะรับเจ้านายหัวหน้านะครับค่อนข้างที่มีผลกับคุณโดยตรงนะครับเพราะในช่วงนี้เองเนี่ยผลงานที่คุณทำไม่เข้าตาเจ้านายครับราศีที่สิบเอ็ดนะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่ามีโอกาสจะปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทนะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบของบ้านและที่พักที่อยู่อาศัยนะครับรวมถึงในช่วงนี้เองนะครับเป็นช่วงหน้าฝนเลยทีเดียวผมบอกเลยว่าการที่เข้าในช่วงนี้เองเนี่ยคุณอาจจะมีการต้องซ่อมต้องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับราศีที่สิบสองนะครับราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายครับระวังเรื่องบุคคลที่สามนะครับหรือว่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะครับมือที่สามจะมาทำลายความรักของคุณครับผม